ตำรวจจำนวนมากเลยนะคะ ได้ไปตรึงกำลังอย่างหนาแน่นที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะเพราะว่ารถก๊าซคันนี้ล่ะค่ะ สีขาวคันนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดตอน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอีกครั้งหนึ่งที่ม็อบเสื้อแดงค่อยๆเปิดวาล์วก๊าซ
ค่ะ
ขู่ อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปรากฏว่านี่ไงนี่ไงคุณอุษณี
อืม
คุณอุษณีคะ
แล้วขวางไว้เลย
คุณเห็นรถก๊าซไหมคะคุณอุษณีคะ
อื ม แล้วมันมีข่าวอย่างงี้ว่า มีรถเมล์ที่ยึดไปเนี่ย บางคันเนี่ยถูกราดน้ำมันด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน
อ๋อนี่รถแปดตันค่ะ
อ้อ จากเดิม ห้า ตันนะคะ
ไม่ใช่ห้าตันแล้วค่ะเขาบอกว่าพอผู้เชี่ยวชาญเห็นบอกว่าไม่ใช่ห้าตันรถก๊าซคันนี้แปดตันเป็น แอล พี จี ตอนนี้มี แอล พี จี ถูกปล้นสองคัน
ค่ะ
คือเข้าใจว่าเมื่อเช้านี้รถก๊าซก็จะไปส่งก๊าซนะคะ
อืม
ที่ปั๊มน้ำมันอะปั๊มก๊าซปั๊มก๊าซอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คันหนึ่งถูกปล้นไปไว้ที่ดินแดงอีกคันหนึ่งไปไว้ที่ศรีอยุธยาแล้วก็คันนี้ที่ศรีอยุธยาคันที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เป็นคันที่ถูกเคลื่อนไปที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์
โอ้โฮ
นะคะคุณสังเกตไหมคะคุณอุษณีเสื้อแดงที่ไปก่อการจราจรในแต่ละจุดแต่ละจุดมีน้อยมาก
อืม
คือมีน้อยมีห้าสิบคนร้อยคนน่ะแต่ตำรวจทหารเอาไว้ไม่อยู่อะค่ะ
แล้วถ้าทำการแต่ละอย่างอุกอาจมาก ไม่น่าเชื่อ
คือไหนๆคุณก็เอารถถังสายพานออกมาให้เขาหยามน้ำหน้าเล่นขนาดนี้แล้วควรทำให้มันจบโดยเร็วประกาศศักดิ์ศรีกองทัพไทย
อา ค่ะ
ผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นรั้วของประเทศชาติ
อืม
ถ้าคุณยังขืนลีลีลอลอแบบนี้เนี่ยคุณจะได้นับศพเมื่อตอนจบรถก๊าซแน่ๆเนี่ยนะแปดตันค่ะท่านผู้ชมฮะ
อืม วางขวางเลย
กำลังทยอยไปที่พรรคประชาธิปัตย์คือทักษิณไม่มีอะไรจะเสียไง
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ค่ะ
ลูกเมียเขาไม่อยู่แล้วพี่น้องเขาไปหมดแล้ว
อืม
ข้าวของเขาขนไปหมดทั้งบ้านจันทร์สองล่าแล้ว
อืม
นะเขาไม่มีอะไรจะเสียครูคุณวิทยาแก้วพระใดออกมาแล้วค่ะคุณอุษณีบอกว่ารู้สึกกังวลมากโถรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขประกาศเมื่อตอน สิบโมงสี่สิบห้า นาทีว่ารู้สึกกังวลกับกลุ่มเสื้อแดงที่ยึดรถแก๊ส แอล พี จี นะคะเพราะว่าไม่มีแผนฉุกเฉินรองรับสถานการณ์รถแก๊สเลย
นึกไม่ถึง <chuckles> ไม่มีใครนึกถึงจริงๆเออ
คุณอุษณีใครมันจะคิดก็นึกว่าตอนตีห้าสลายการชุมนุมก็เข้าใจว่าเก้าโมงวันนี้จบแล้วค่ะ
เออ ใช่
ที่ไหนได้ล่ะค่ะถ้าทางสาเหตุจะบานปลายเอาไปที่ราชวิถีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ คุณ
ไปที่คุณจารุณีค่ะ
จารุณีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตกลงมีเสื้อแดงมาล้อมแล้วนะคะที่โรงพยาบาล
ตอนนี้นะคะ กลุ่มคนเสื้อแดงก็ประมาณ ห้าสิบ คนนะคะ ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ เพื่อขอรับศพผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้านี้ค่ะ ที่บริเวณแยกทางด่วนใต้ดินแดงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ คือแพทย์หญิงวารุณีนั้นก็ได้ออกมาพูดคุยกับกลุ่มผู้กับกลุ่มมวลชนเสื้อแดงนะคะ ว่ายืนยันว่ายังไม่มีผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ
ที่อาศัยที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ มีเพียงผู้นอนที่ห้อง ไอ ซี ยู นั้นเพียงหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้านี้นะคะ แพทย์หญิง อ่าวารุณีก็ออกมาเปิดเผยว่ามีคนที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีสิบคนนะคะซึ่งสามารถกลับไป
ค่ะ
อ่ากลับบ้านได้แล้วสี่คนค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีอีกคนหนึ่ง ที่มีการที่ต้องได้รับผ่าตัดที่แขนด้านขวาค่ะ ซึ่งก็รอการตัดสินใจจากญาติของกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่อะค่ะ ว่าจะตัดสินใจให้ผ่าตัดบริเวณแผลด้านขวาหรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ทางในส่วนของทางโรงพยาบาลก็ให้ในส่วนของมวลชนเสื้อแดงที่เดินทางมานะคะ เข้าเยี่ยมผู้ที่นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อยืนยันว่าทางโรงพยาบาลราชวิถีตรงนี้นะคะ ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมค่ะ
อืม แล้วฟังไหมคะ คนเสื้อแดงฟังไหมคะ?
ก็เบื้องต้นตอนแรกก็มีการออกมาพูดคุยกัน ตอนแรกก็ดูเหมือนกับว่าทางโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าใครใครเป็นคนไปปล่อยข่าว ใครออกมาให้ข้อมูล ทำไมให้ข้อมูลผิดพลาดกันได้ขนาดนี้
อืม ค่ะ
ทำให้มวลชนได้เข้าใจผิดทางโรงพยาบาล ซึ่งทางกลุ่มคนเสื้อแดงก็บอกว่าขอเข้าดูขอเข้าเยี่ยมซึ่ง
อืม
ในส่วนของทางโรงพยาบาลก็ออกมาพูดเองนะคะ ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายแพทย์เหวงซึ่งเป็นแกนนำก็ได้เดินทางมาเยี่ยมในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว ก็น่าจะมีความเข้าใจกันว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตที่นี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครไปปล่อยข่าวว่ามีคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชวิถีอะค่ะ ก็พยายามเหมือนกับว่าพยายามพูด
อ๋อ นี่ไงคะ
เขาพูดกันบนเวที
คุยใช่
อืม
ก็พยายามพูดคุยกันว่าที่ตรงนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุม
อืม
ซึ่งเบื้องต้นทางโรงพยาบาลก็อนุญาตให้ญาติ หรือว่ามวลชนเสื้อแดงที่เดินทางวันนี้เข้าไปตรวจสอบถึง
ค่ะ
คนไข้ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะเขาไปพูดกันเองบนเวทีไงไปสร้างเรื่องกันเองแล้วก็ไปทำให้เรื่องให้มันบานปลายกันเอง
ค่ะ อ๋อ แต่นี่ตัวคุณหมอเหวงเนี่ยจริงๆทราบข่าวตั้งแต่ตอนเช้าแล้วรู้ว่ามีคนบาดเจ็บแต่ไม่มีเสียชีวิตมาเยี่ยมหมดแล้วค่ะ
ว่า
แล้วก็กลับไปที่เวที
อืม
ตอนนี้คุณหมอเหวงอยู่บนเวทีเสื้อแดงนะคะถ่ายทอดทาง
แต่ก็ยังไปพูดว่า
ดีสเตชัน
รัฐบาลฆ่าประชาชน
เออ
คือแกมีความผิดปกติในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารมีปัญหาในเรื่องสาระและการรับรู้
ค่ะ อา อา
นะคะขอบคุณคุณจารุณีเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่าที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
คุณ ค่ะคุณท่านผู้ชมและคุณอุษณีค่ะเรื่องรถแก๊สที่ทำท่าจะบานปลาย
อืม
คืออย่างนี้ เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าของรถแก๊สเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ารถแก๊สมันจะต้องไปส่งเช้ามืดถูกไหมเป็นเวลาของการเดินรถ
ค่ะ
รถแก๊สเนี่ยพอรถแก๊สมาตึ้งตึ้งตึ้งคนเสื้อแดงนั้นไปกั้นเอาไว้แล้วก็ดึงคนขับลงมาแล้วทำร้ายเขาแล้วปล้นรถแก๊สไปสองคัน
อืม อืม
คันหนึ่งจอดที่สามเหลี่ยมดินแดงที่เรารู้อีกคันหนึ่งไปจอดที่ตรงโบสถ์แม่พระ
ค่ะ
ที่สามเหลี่ยมดินแดงนั้นเนี่ยคือตอนเช้าเนี่ยทหารสลายการชุมนุมเขาก็สู้
อืม
ด้วยการขว้างปาระเบิดเพลิงบ้างละยิงกระสุนบ้างละยิงแก๊สน้ำตาใส่ทหารนะคะอันนี้ฝั่งเสื้อแดงนะคะ
เออ ฝั่งผู้ชุมนุม
แล้วเออผู้ชุมนุมแล้วเขวี้ยงไม้ป่า ทหารเนี่ยเป็นพันผู้ชุมนุมประมาณ
ค่ะ
สองสามร้อย แล้วเขาไปยึดรถแก๊สมา เท่านั้นแหละทหารเป็นพันถอยกรูด
อืม
แล้วไอ้อีกคันหนึ่งที่โรงพยาบาลสงฆ์คันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
ก็คันนี้แหละกำลังจะไปพรรคประชาธิปัตย์
อา
แปดตัน
ค่ะ
ไอ้แปดตันนั้นอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วเปิดวาล์วเป็นระยะระยะ
ค่ะ
แต่คันนี้อ่ะ ที่กำลังแล่นออกไปเนี่ยจากโรงพยาบาลสงฆ์แล้วกำลังมุ่งหน้าไปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
เปิดตลอดทาง
อ๋อ มันไม่ปิดเลยนะคะ
แล้วเขาบอกน่ากลัวมากขณะนี้กทมเนี่ยนะคะ เอาน้ำพ่นนะคะ
ค่ะ
เอาน้ำพ่นรถแก๊สอยู่แล้วก็ในดินแดงด้วยดินแดงในกทมก็ไปอพยพคนออกมาจากแฟลตกทม
อืม ค่ะ
แล้วก็พ่นน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยไปจับก๊าซให้ตกลงมาตกลงมาตกลงมาไงคะ
ค่ะ ใช่ๆ
คือตอนนี้เนี่ยนะคะเอ่อเรื่องแก๊สเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่ารัศมีครึ่งกิโลเมตรเนี่ยก็อาจจะทำลาย สิ่งต่างๆได้ออกมีการออกคำเตือนประชาชนบริเวณที่อยู่ใกล้รถแก๊สนะคะถ้าหากได้กลิ่นแก๊สโดยมีรัศมีครึ่งกิโลเมตรให้หลบหนีออกจากพื้นที่โดยเร็วและกระทรวงสาธารณสุขมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดส่วนทางด้านของกทมนะคะทางด้านของเอ่อ เขาบอกว่า ชื่อคนขับรถคันหนึ่งรู้แล้วว่าชื่อเอกภพ
อืม
โทรไปแจ้งที่จสร้อยค่ะ บอกว่าเขาขับรถแก๊สเขาไปรับรถแก๊สมาแล้วคนเสื้อแดงทำร้ายเขาแล้วชิงเขาและนี่รถของเขาเนี่ยรถของเอกภพเนี่ยที่จอดไว้ที่โบสถ์แม่พระ
อืม
นะคะตอนนี้ประชาชนแถวบริเวณนั้นเนี่ยตกใจมากนะคะประชาชนเนี่ยก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย
ค่ะ
มีการมีการเคลียร์เอารถน้ำดับเพลิงของกทมพยายามฉีดน้ำเลี้ยงในพื้นที่ค่ะ นะฉีดน้ำเลี้ยงในพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากรถแก๊สนี่ล่าสุดรัฐบาลได้เตือนประชาชนย่านดินแดงค่ะโดยสาธิตวงหนองเตย
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นคำเตือนที่ผ่านจากโทรทัศน์เนชั่น
อืม
คืออันนี้ต้องเตือนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ทำไมสอ ทำไมของ ของช่องอะไร หอย หอยม่วงนี่ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ?
หอยม่วงอะฮะ
เขาเรียกอย่างงั้นจริง ๆ <laughs> ในเว็บในเว็บเออ
เออดีนะพรุ่งนี้ต้องบอกต้องบอกกมลพร
ในเว็บของคนเสื้อแดง
แล้วฮะ
ค่ะ
วันวันก่อนอ่านการ์ตูนชัยราชวัฒน์แล้วขำขำขำใช้เวลาสามเดือนเห็นไหมฮะจากหอยทากไปเป็นหอยม่วง
เออ ค่ะ หอยม่วง
สามเดือนรัฐบาลเตือนประชาชนย่านดินแดงค่ะให้อพยพเพราะเสื้อแดงขนรถแก๊สขวางถนนกลิ่นฟุ้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้ฉีดน้ำอยู่
ที่เมื่อกี้คุยกับทางด้านของคุณอนุสรณ์เอาไว้บอกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ เราคุยและคำนวณกันไว้ว่ารัศมีทำการมันจะประมาณเท่าไหร่
อืม
โดยพิจารณาจากกรณีเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยนะคะอันนั้นคือ
อืม นะคะ
สอง ตันก็เรียบไปทั้งถนน
นี่แปดตัน
อันนี้ แปด ตัน เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยเนี่ยเราคำนวณแค่ประมาณ ห้า ตันยังไม่ถึง แปด ตัน
แกยังบอกรัศมีทำลายล้างนี่
ใช่ ห้าสิบถึงร้อยนะคะ
แล้วถ้าแปดตันนะก็ประมาณสองร้อย
คงหมดนะคะ และตรงนั้นมันคือมันเป็นจุดกลางเมืองด้วยมีแต่อาคารและอาคารสูง
อืม ค่ะ
นะคะ น่ากลัวมาก
ก็เมื่อสักครู่นี้ทางผู้เชี่ยวชาญท่านยังบอกคุณอนุสรณ์ยังบอกเลยว่ากราบเนี่ยขอร้องล่ะอย่าทำเลย
แล้วแต่ละคนพี่ปองดูแต่ละคนไปคุมสติตัวเองไม่อยู่เพราะอะไร
อ่า
ดื่มสุราไป เกิดคนไหนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่มีความรู้เรื่องของแก๊ส ขับรถแก๊สไปดื่มสุราไปด้วย มีโอกาสที่จะทั้งจุดบุหรี่ก็ดี
ค่ะ
สตาร์ทเครื่องก็ดี
แล้วพวกนี้สูบตลอดเวลาสูบตลอดเวลาขณะนี้บนเวทีอ่านี่คือรายงานนี่คือภาพ